กุ้งเข้าแล้วครับ กุ้ง ปลาเฮาครับ ลงพุ้นกัน ไปตรง มานี่บ่ คักบ่ โอ้โหย คักอยู่ครับพี่น้องเอ๋ย คักคือเก่า ติดอยู่นอก ดุ้งก็มีครับ แม่นออกแล้วบ่ ตัวงามครับ ทั้งหมดแล้วก็ เข้าปะ โอ้ ฝุ่นกับเขากัน 4 เซนครับ ใครเหลืออาเนี่ยเนาะ โอ้ หมานคือเก่าครับ หัวอาหารอ้อย อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย บาดบาดนี่ มา นี่ครับ ทางผมก็ยก เอาสิ เลย ปั๊บ สวด เท่าใดครับ มาเบิ่งอันนี้ เบิ่งอันนี้ มาเบิ่งอันแงวนี่ ตึง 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 มีอัน โอ้ย คัก โอ้ ได้ตัวใหญ่พร้อม แช่ไว้โดนๆ มันก็ดีครับ เอาได้ตัวใหญ่พร้อม อึ๊บ นี่ ขึ้นลง ขึ้นลงอยู่นี่แหละครับ ยอใหญ่ก็ได้เปรียบเนาะพี่น้องเนาะ อึ๊บ ไป นี่ครับ นะ นานหน่อยเฮาก็นอน นี่ครับ ฮ่มเฮาเซา ไป ย่างไปเบิ่งใหม่ เบิ่งครับ ให้หยังดำ หืม เบิ่งใหม่ เบิ่งใหม่ สิมานี่ครับ อึ๊บ หมานคือเก่าวะ โอ้ย หมานคือเก่าครับ คัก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  โอ้ คักคัก ใส่เหยื่อก็ได้ผลครับ ครับ ย้ายจากหม่องพุ้นเอามาใส่หม่องนี้ใหม่ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน มันสิเข้าบ่ หม่องใหม่ครับ ย้ายหม่องไปนำ อึบ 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 เข้าบ่ โอ้ เข้าอยู่ครับ อยู่ข้างนอกก็หลายเนาะ นี่อยู่พุ้น ติดอยู่ตาเทิง มานี่ต่อครับ อันนี้ใหญ่กว่าหมู่ อื้อหือ จังคือเก่าครับ จังคือเก่า มันได้ความใหญ่ครับ ใหญ่ปลามันก็เข้าหลายกว่ากัน ไป ที่แหละครับ ถ้าบ่ค้างก็เบิดมื้อแล้วครับ ซ้ำสิกิน ไป เมือบ้านเฮาลูก ไป เมือบ้านเฮาไป เดี๋ยวพ่อเก็บปลาก่อน ไป มันนี้ก็จะได้เก็บปลาเมือบ้านแล้วครับ พอแล้ว พอแล้ว หมานแล้ว หมานแล้ว พอได้อยู่ได้กินก็เอาละครับ ไป หมานแล้ว โอ้ย เอาละ ไปลูกไป อีกถุงหนึ่งครับ นี่ สองกระสัง ไป สามพุ้นเด้อครับ สังปลาเอา โอ้ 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 น้องเอ้ย ปลาครับ นี่ครับ หมาน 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 อ่ะ หาสิได้เก็บยอเก็บหยัง อ่ะ ไป อ่ะ เก็บของแล้วครับ ไป พี่น้องเมือบ้านเฮา บ้าน รุ่นยังหายาม อยากจะมาหากินไหมครับ มื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ก่อน หลายแล้ว ต้องฝากไปคั่วปลาครับ เมือบ้าน เมือบ้าน ทางยอเฮาเต็มคันรถแล้ว